ปัญหาของน้องโซคือเรื่องอะไรครับน้องโซ
ก็เป็นคนแบบปากใหญ่ครับผมเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าแบบ มันถ่ายรูปแล้วแบบมันไม่สวยเพราะว่าปากเราอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อถ่ายรูปมันไม่เท่นะใช่ไหมมันไม่สวยเนาะโอเคก็เลยอยากให้ปากให้เป็นทรงขึ้นเนาะผู้ชายเนี่ยเหมือนจะทำปากง่ายนะไม่ง่ายนะบอกให้เผลอๆยากกว่ายากกว่าผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะมีทรงแบบอ่ะมี
ใช่ใช่ครับ
concept ง่ายๆของผู้ชายเนี่ยบางทีเนี่ยตัดบางไปก็ไม่สวยตัดหนาเกินก็ไม่ดี
ก็จริงๆแล้วก็แค่ทำเป็นธรรมชาติอะไรประมาณนี้
หรือ อ่าก็จะเห็นว่าหมอตัดได้ไม่เยอะนะ
ครับ
คือคือเวลาเราบอกปากเราหนาเนี่ยพอวาดออกมานิดเดียวมันดูบางเลยเห็นไหมแสดงว่าในลึกจริงๆแล้วปากบนอ่ะไม่ได้หนา
อืม
มันแค่แบบไม่มีทรงเพราะฉะนั้นพอเราเก็บทรงเนี่ยถ้าเก็บเยอะไปเนี่ยเนื้อปากจะบางกว่านี้เยอะไงนึกออกไหมตอนหายก็จะเป็นแค่กระจับเบาๆเฉยๆเนาะแล้วก็บางลงระดับหนึ่ง
ครับ อืมฮึ ครับ
ส่วนปากล่างทีนี้ลองให้อาปากดู เนี่ยเห็นเห็นเวลาหมอระบายสีนะ
ครับ
หมอระบายข้างนี้เยอะกว่าข้างนี้เห็นปะ
ครับผม
เออมันเกิดจากการที่ว่าปากเราเนี่ยมันมันโยไม่เหมือนกันใช่ไหมมันโยไปอีกทางนึงผมก็เลยพยายามตัดให้มันแบบ balance กันโอเคไหมครับ
อืมฮึ อืมฮึ
โอเคนะพร้อมไม่พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมนะอ้าวไปลุย
เรื่องที่บอก ใจมารักไม่ได้ตั้งใจโอ้ยอดการดาเจ้าทำให้ใจของพี่ดวงนี้ต้องเต้นรัวได้โปรดเปิดใจให้พี่เข้าไปในใจของเธอไม่ต้องกลัวที่หนึ่งในใจคือเธอเท่านั้นจะไม่หลอกฝันและแน่ชัวร์ขยับเข้ามาให้ตรงกลางใจโอ้เธออย่าทำ